ตอนแรกอ่ะคือ ใจมันไม่เอาแล้วมันไม่มีอะไรให้เลือกแล้วก็ทำใจช่างอยู่แบบทุกข์ๆอ่ะ พอเข็มมาจิ้มตรงเนี้ยแต่ไปดีตรงก้นรู้สึกแปลก spark ตรงนี้แต่ดีตรงก้นทุกอย่างเป็นเรื่องของการเซอร์ไพรส์มากๆ ดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าดีขึ้นเลยรู้สึกได้เลยนะครับนี่ผม test ประมาณสัก20 นาทีแล้วผมดีขึ้นมากและอย่างนึงคือมันเชื่อว่ามันจะต้องหายแล้วตอนแรกยังไม่เคยเชื่อตอนแรกจะปล่อยไปแล้วถ้าคิดอย่างนั้นจะอยู่แบบเจ็บอย่างเงี้ยตลอดไปแล้ววันนี้ผมเชื่อแล้วมันต้องหายผมมั่นใจว่ามันจะต้องหาย ตอนแรกอ่ะคือ ใจมันไม่เอาแล้วมันไม่มีอะไรให้เลือกแล้วก็ทำใจช่างอยู่แบบทุกข์ๆอ่ะสมองจะไปคิดงานก็คิดไม่ค่อยได้ดีอยากจะมีความสุขกับสิ่งที่หามาได้ก็ไม่ค่อยได้ happy เท่าไหร่พอรู้สึกสิ่งที่เรากังวลทุกวันในจุดๆเนี้ยมันดีขึ้นความรู้สึกดีขึ้นยิ้มขึ้นอยากจะเดินลงไปแล้วไปบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงวะมันเป็นไปแล้วมันกำลังจะมาให้เราเห็นแล้วว่า2 ปีที่เรารอมันอยู่มันมาถึงเราแล้ว ก้นตรงกระดูกแหลมๆแล้วก็ตรงหลังนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันดีขึ้นมาพอเข็มมาจิ้มตรงเนี้ยแต่ไปดีตรงก้นผมรู้สึกแปลก spark ตรงนี้แต่ดีตรงก้นทุกอย่างเป็นเรื่องของการเซอร์ไพรส์มากๆ โอ้หลายอย่างนะครับทั้งกายภาพแบบทุกวิธี shock wave ไฟฟ้าเนี่ยแบบจัดการไปเถอะไม่รู้กี่รอบแล้วมันก็ไม่หายแล้วก็ทำด้วยเลเซอร์ ยิงไปที่ตรงจุดกระดูกแหลมๆก็ไม่หายกายภาพมาเป็นปีแล้วก็ไม่หายจนสุดท้ายสุดมันเริ่มลามไปที่หลังแล้วไป MRI มันมีอาการบางอย่างก็จะให้ผ่าคือเมื่อวานเนี่ยผมแผนของผมคือผ่าเมื่อวาน การตัดสินใจช่วงเวลานิดเดียวที่เพื่อนแนะนำมาบอกว่าเธอลองมาที่คนเถอะฉันขอแล้วก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันเหมือนจังหวะชีวิตบอกว่า อ่ะไม่ผ่าไม่ผ่าโทรไปบอกหมอเลยบอกว่าเลื่อนขอยังไม่ผ่า แล้วมาเนี่ยครับแล้ววันนี้จากช่วงเวลาเนี่ยประมาณสัก2 ชั่วโมงผมรู้สึกเปลี่ยนไปเลยนะ ทั้ง physical คือร่างกายผมรู้สึกผมดีขึ้น อีกอันคือใจผมว่าผมเชื่อว่ามันจะต้องกลับมาเหมือน2 ปีที่แล้วตอนแรกผมหมดหวังแล้วไม่เอาแล้วอยู่กับมันละโชคดีจังไม่เป็นมะเร็งผมว่าปลอบใจตัวเองอย่างเดียวเลยไม่มีใครอยากคิดแบบนั้นหรอกแต่มันไม่มีทางเลือกเลยปลอบใจแต่วันนี้มันเชื่อแล้วว่ามันต้องหายผมเชื่อว่ามันจะหายนะไม่ผ่าแล้วครับผมไม่เอาละผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องผ่ามันหายได้อะผมรู้สึกดีได้โดยไม่ต้องผ่านะ ต้องบอกกันคือรู้สึกดีได้โดยไม่ต้องผ่ารู้สึกดีมากๆเลยแล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่าผมไม่รู้ result มันจะคืออะไรนะเพราะผ่าไปแล้วคงเอาคืนผมไม่ได้แต่ผมเซอร์ไพรส์นะผมต้องบอกผมเซอร์ไพรส์มากๆบรรเทาขึ้นมาได้ไงผมพยายามนั่งทิ้งน้ำหนักด้วยเหมือนสุขที่เคยเป็นได้นั่งทิ้งน้ำหนักกับเขาบ้างแล้วเนี่ย ไม่เลยครับไม่ได้เลย ทิ้งได้ครับไม่เกิน10 นาทีผมปวดแล้วลุกขึ้นมาก็จะหน่วงตรงก้นกับหลังเลยหน่วงหน่วงมากวูบเลยเหมือนคนเจ็บแบบวูบปุ๊บแล้วก็ไม่นั่งดีกว่า ปวดมากปวดทุกอย่างเลยครับ ปวดทุกอย่างประชุมต้องขอผู้ใหญ่บอกผมขอยืนนะคนนึกว่าเป็นริดสีดวงไม่ใช่โรคผมไม่ใช่ริดสีดวงทุกคนแบบเซอร์ไพรส์กับการที่เข้าโรงแรมใหญ่ๆไปประชุมนั่งเป็นประธานแต่ว่าหิ้วห่วงยางไปมันดูไม่ดีเลยแต่วันนี้ผมกำลังจะบอกว่าชีวิตผมจะต้องกลับมาให้ได้กลับมาเหมือน2 ปีที่แล้วที่แบบผมมีความสุขกับชีวิตผมอะ ผมเชื่อว่าคนที่ปวดอ่ะจะหาทุกวิถีทางเพื่อไปรักษาให้มันหายปวด หาทุกอย่างเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราหาเนี่ย เราก็นึกว่าเราหาถูกทางแล้วแหละ แต่บางทีมันก็ไม่ถูกทางด้วยประสบการณ์ของเราด้วย
อืม
ด้วยการสิ่งที่บอกกล่าว และส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยจะต้องเข้าหาโรงพยาบาล <laughs> เราไม่ได้นึกหรอกว่าจะมีจุดจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
ผมอยากให้แบบว่าเฮ้ยถ้าปวดเนี่ยข้อแรกมีหวังก่อน
อืม
ข้อที่สองเนี่ยเรามองจากจุดจุดเดียวว่าโรงพยาบาลต้องพาเราหาย
อืม
แต่บางทีก็ไม่ใช่ทั้งหมด วันนี้ผมมีความเชื่อแบบนี้นะว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดนะนี่คือครั้งแรกนะ ผมไม่แน่ใจว่าอีก2-3ครั้งมันดีขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมอยากบอกว่าสำหรับคนที่ปวดเนี่ย
อืม
ผมจะบอกเขาผมจะเล่าให้เขาฟังทั้งหมดเลยว่า ผมผ่านอะไรมาบ้าง ผมจะเล่าให้ฟังเลย ถ้าคุณปวดเหมือนผมเนี่ยผมจะบอกให้ว่าชีวิตผม suffer มา2 ปี คุณจะได้สิ่งที่ผมเล่าแล้ว คุณจะต้องเดินทางเดียวกับผมไปแล้ว
อืม
ให้กำลังใจเลยครับ คือผมว่าอย่างนี้ผมเป็นคนชอบเล่นกีฬา ทุกวันนี้ผมไม่กล้าเล่นบอลเพราะว่าผมกลัวผมล้ม อันที่สองผมว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ใจผมสุขอ่ะ ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะตามมาหมดนะวันเนี้ยใจผมมาทุกข์อยู่จุดเนี้ยว่าทำไมมันไม่หายสักทีวะ แล้วมันทุกข์มันเมื่อยคนไม่เป็นไม่รู้หรอกว่ามันเมื่อยมันทรมานนะ แต่วันเนี้ยพอหลังจากนี้ไปถ้าใจผมดีผมเชื่อทุกอย่างจะตามมาหมด